สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับผม สวัสดี ช่องกินนอนทัวร์ครับผม วันนี้ ได้รับหน้าที่มาดูแล มาเช็ค นี่ครับผม มาเช็ค high pressure switch คือการปรับสวิตช์ ที่ให้มันดูดน้ำต่อเนื่องครับผม หลังจากที่เพิ่น ทีมงานที่มาลื้อท่อลื้อท่อเราเพิ่นปรับไอ้สวิตช์ high pressure switch นี่ครับพอดีมันบ่ balance กันครับ เวลาน้ำเบิดเราก็กับการดูดน้ำครับผม ก็เลยเพิ่นทางผู้ใหญ่เพิ่นได้มอบหมายให้เป็นหน้าที่ครับ ก็เลยเข้ามาเบิ่งครับผม ตอนนี้กำลังจะปรับให้มันเป็นระบบอยู่ครับ เข้าไปเบิ่งใกล้ๆเลยครับผม นี่ครับผม นี่คือ ระบบ น้ำประปาของชุมชน บ้านน้ำซับครับผมหมู่สอง นี่เลย เพิ่นก็จะมีเห็นลักษณะมี high pressure ครับผม นี่ มีไฟ ลงมาแล้วก็มี high pressure ที่ดูด submerse ครับ submerse submerse ที่อยู่ข้างล่าง แล้วก็จะมีถัง อันนี้จะเป็นถังถังสแตนเลส ที่เก็บที่กรองกั้นกรองน้ำครับผม ใส่ระบบ ใส่ ใส่ระบบที่กั้นกรองด้วยทรายด้วยหินด้วยทรายข้างในครับ เป็นตะกอน ครับ นี่ แล้วก็ออกกันเข้าไปแล้วก็ลั่นออกมา นี่ ปล่อย ปล่อยออกไปให้ พ่อแม่พี่น้องได้ใส่กันครับผม ตอนนี้กำลังใจน้ำแบบจัดเป็นช่วงๆไปครับ ถ้าใจ ถ้าใจใจแบบเต็มมือน้ำน้ำข้างล่าง น้ำข้างล่างนี่ มันดูดขึ้นแท่งบ่ทันครับผม แท่งก็อยู่ประมาณสิบห้าเมตรครับ นี่ครับผม ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ นี่นั่นก็คือป้ายโครงการที่เขียนรายละเอียดต่างๆ ผู้รับผิดชอบ ผู้ที่เฮ็ดครับผม คือป้ายตัวนั้นครับผมเฮ็ดตั้งแต่ปีใดพศใดครับ มีแจ้งไว้เบิด คือปัญหานี่แต่ก่อนก็บ่ค่อยมีบ่ค่อยมีปัญหาหรอกครับ พอช่วงหน้าแล้งเข้ามาปุ๊บ เราอีกอย่างประชากร ประชากรมันเพิ่มขึ้น การใช้น้ำก็ต้องเพิ่มขึ้นตามครับแล้วคราวนี้ระบบของโตก็ยังเป็นระบบเสียดไว้เก่าๆอยู่แบบเดิมๆ มันก็เลยดูดน้ำขึ้นแท่งบ่ทัน พอ พอที่ใช้น้ำเพิ่มขึ้น ประชากรเพิ่มขึ้น มาดูดน้ำเขานี่ข้างล่างข้างล่างมันก็อาจจะเป็นตะกันเป็นตะกอนอย่างซี่ครับพี่น้อง ก็คือบ่ได้ล้างบ่ค่อยได้ล้างหยังเทื่อน้ำเวลาดูดขึ้นมันก็เลยมีปัญหานิดนึง แล้วพอวันที่นี้จะมาล้าง มันดูดมันดึงขึ้นยากครับ พี่น้อง มันมันดึงขึ้นคือดึงตัวท่อตัว submerse เนี่ยตะกันมันกัดมันน่าจะกัดพอสมควรอยู่แหละ แต่ยังเอา submerse ขึ้นมาได้ดอกตัวนี้ยังใส่ submerse ตัวเก่าอยู่ครับ มันก็เลยต้องระมัดระวัง ระมัดระวังการ การที่ใส่ submerse ถ้า submerse ใหม่ก็คือเรียบร้อยเลยครับ ยาวเลยยาวยาวยาวแบบ โดนนะครับก็จะได้ใช้น้ำ <laughs> ก็ได้รับมอบหมายมาก็เลยถ่ายให้พี่ให้น้องในเบิ่งครับมีหลายๆคนเพิ่นก็ถามมา มีหอสนามเด็กเล่นพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ยังสวยยังงามคือเก่าเลย ใครจะออกกำลังกายก็มาโลดครับ นี่เลยครับผม การออกกำลังกาย คุณแจ้งคุณก็จะเห็นอย่างนะครับ โอ้เบิ่งตอนแรกนึกว่าแต่นี่ครับพี่น้อง เข้าใจว่าเป็น กอตะไคร่ครับ มาเบิ่งไกลๆแล้วมันบ่แม่นเด้อพี่น้องมันเป็นกอหญ้าหยังบ่ครับแบบแข็งๆเลยนี่ นี่ครับผม โอ้เบิ่งอยู่ตรงโดนเนี่ยตะไคร่มันคืองามแท้วะมันบ่แม่นครับพอมาเบิ่งมาเห็นอีกทีเรา อาดมันเป็น กอหญ้าหยังบุ พุ่นน่ะพี่น้องฮ้อนบ่ฮ้อนเบิ่งใบกล้วยพุ่นน่ะ ขนาดกล้วย น้ำเลี้ยงในหยวกกล้วยมันหลายเพราะมันหยังเด้มันโหมันมันแห้งมันเหลืองเลยพุ่นนะครับ เราก็หัก พุ่นน่ะเบิ่งใบ ใบเสียวใบ แบบ แบบเหี่ยวอะครับเหี่ยวแบบคาต้นเลยพุ่นน่ะ มันฮ้อนคักครับขาดน้ำ ระบบน้ำก็ยิ่งมีปัญหา ก็เลยกลายเป็นเลยครับผม เอาเดี๋ยวจะให้ให้เบิ่งคลิปไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะถ่าย ถ่ายให้เบิ่งไปเรื่อยๆครับ